สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่กลมนะครับ กับอะไรครับโอ้โหเห็นไกลๆก็เป็นสมเด็จแล้วนะแต่ทำไมตะกรุดเยอะขนาดนี้โอ้โห เป็นรุ่นอะไรครับดูครับนี่ครับ กับสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับจักรพรรดิรวยมหาเศรษฐีหลวงปู่กลมนะครับ วัดโพชัยนครพนมปีหกเจ็ดรุ่นนี้สร้างน้อยด้วยนะครับ โอ้โหรายการสูงสุดเนี่ยต่อหนึ่งรายการประมาณแค่แปดสิบองค์นะมีมาสี่สิบห้ารายการพี่คิดเอาไว้จะสร้างน้อยขนาดไหน นะครับผมมีซีลเดิมอยู่สององค์เดี๋ยวแกะดูกันหน้าไลฟ์เลยนะครับรุ่นเนี้ยนะครับเขาก็จะเป็นสมเด็จข้างหลังเป็นน่าจะเป็นรูปเหมือนนะครับแล้วก็นี่ครับ จะติดไปรายการชัดเจนอันนี้อะไรเนี่ยเนื้อ masterpiece แดงเพลิงอัคคีโอ้โหพี่ดูชื่อเฉพาะชื่อรายการเห็นไหมครับองค์ดำ ฐานลาย ดำแดงกำอุ้ยกำไรทองคำคู่เอาเรื่องกระเบื้องลาว อุ้ยกำไรทองคำคู่กำไรสองคู่เป็นกำไรทองคำ ตะกรุดสามดอก ซุ้มทองรอบสิบสองดอกอ๋อ ตรงกลางนี่นี่ตรงกลางนี่จะเป็นทองคำนะครับส่วนตะกรุดในรอบจะเป็นตะกรุดตะกรุดทองทิพย์หรือตะกรุดชุบทองเนาะโอ้โหทองคำเป็นตะกรุดทองคำเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอีก โค้ดตัวนะอ้าวมาอะไรอีกไม่จบอ่ะ ข้างหลังปิดแผ่นทองเต็มแผ่นนำตอกนำเลิกลุ้นอกทองคำฝังเพชรอุ้ยมีอกทองคำฝังเพชรด้วยสร้างแปดสิบองค์เห็นไหมล่ะ สร้างออกมาแปดสิบองค์ที่ผมแจ้งเข้าไปนะครับโอ้โหนี่เป็นกำไรคู่ทองคำเอาเรื่องกระเบื้องละละลาว มาเดี๋ยวดูกันจะแกะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อนโอ้โห อยากโชว์แต่ไม่ค่อยได้นี้เลยนะไม่ไม่จะแกะเลยนะเขาแกะตรงนี้นะครับอ่ะ มาดูอุ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ นี่ครับโอ้โหมีจีวรด้วยนะนะครับข้างหลังจะเป็นนี่ไงหลังรูปเหมือนปิดแผ่นทองนำเลิกองค์นี้หมายเลขสองหกนะครับ นี่นะหลังเป็นรูปเหมือนแกนะครับนี่รูปเหมือนของมาเดี๋ยวผมดูรายการต่อไปโอ้โหอ่านรายการนี่ก็ท่วมแล้วนะพี่นะ อันนี้เป็นนำปิดทองนำเลิกอ่ะขออ่านใบรายการก่อนแล้วกัน <laughs> ชอบใบรายการเขามากเนี่ยพี่คิดดูแล้วผมจะเอาใบรายการมาโชว์พี่เดี๋ยวผมจะอ่านยังไงหมดพี่เห็นไหม อันนี้เป็นโอ้โหเป็นฝังพระนาคปกใบมะขามนะครับโดยพลอยเสก ปิดแผ่นทองสร้างแปดสิบองค์ที่ผมบอกว่าสร้างมาแปดสิบองค์ครับนี่ ข้างหลังน่าจะเป็นนี่ครับโรยแร่อยู่ด้านใต้ฐานนะ ข้างหลังน่าจะเป็นนาคปกอ้าวนาคปกหลุดซะงั้น นาคปกหลุดพี่ นาคปกหลุดติดกาวแล้วหลุดนาคปกนะ นาคปกอ่ะไม่เป็นไรเอาดูองค์ต่อไปก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูมาช่วยกันลุ้นกับผมกับสององค์นี้ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับดูจะเป็น option พิเศษนะครับบอกรุ่นนี้สร้างน้อยแต่ option เยอะนะครับ สร้างน้อยแต่ option เยอะเนาะผมมีแค่สี่องค์นี้พี่คิดดูแล้วกัน <laughs> เอามาแกะโชว์เพื่อนๆพี่ๆก่อนนะครับมาดูกัน มามาดูกันเป็นโอ้โหเป็นตะกรุดอะไร นี่ รายการที่ยี่สิบสี่เขาติดเป็นรายการชัดเจนครับนี่รายการที่ยี่สิบสี่อ่ะผมขอดูใบรายการก่อน รายการที่ยี่สิบสี่จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับผมไหมเนี่ย ตะกรุดสามกษัตริย์ครับเพชรหน้าทั่งอ๋อตะกรุดสามกษัตริย์เพชรหน้าทั่งเลยครับ นี่ครับตะกรุดสามกษัตริย์เพชรหน้าทั่งครับอันนี้ยังไม่เซอร์ไพรส์เท่าองค์เมื่อกี้นะ นี่นะครับเลขโค้ดต่อโคสาราด้วยนะครับเฮ้ย ข้างหลังมีหลังรูปเหมือนแล้วก็หลังยันพี่อันนี้หลังยันเห็นไหม มีทั้งหลังรูปเหมือนแล้วก็หลังยันนะครับ ต่อไป ต่อไปขอนี่ขอให้ได้เป็นตะกรุดทองคำโอ้โหปิดนำเลิกมีสิทธิ์ลุ้นนะเนี่ยมีอะไรพิเศษไหมจ๊ะหลังรูปเหมือนครับ โอ้โหนี่เขาเรียกเนื้อสีเหลืองเนื้ออะไร เนื้ออะไรเอามาดูซะดีๆ <laughs> โอ้โหถ้าแกะรุ่นเนี่ยมันเลยนะพี่นะ เนื้อเหลืองๆน่าจะเป็นเนื้อเกสรใช่ไหมครับเนื้อเกสรไหม หน้าปิดแผ่นทองโรยผลเสกสร้างแปดสิบองค์ประมาณนี้รายการที่สี่สิบสามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยรายการที่ผมชอบสุดน่าจะเป็นองค์แรกนะพี่ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับออปชั่นจัดเต็มจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ